นุ่นวรนุชควงสามีทายาทสิงห์ต๊อดปิติออกงานคู่กันในรอบหลายเดือน ขึ้นแท่นดาวค้างฟ้าของวงการบันเทิงสำหรับนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี แม้จะอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 20 ปี แต่ถ้าหากดูจากภายนอกแล้วนุ่นวรนุชยังคงสาวและสวยเช่นเดิม ทั้งคู่แต่งงานกันมาได้ 11 ปีแล้ว แต่ยังไม่มีทายาทซึ่งหลายๆ คนก็ยกนุ่นวรนุชสะใภ้พันล้านที่สวยและรวยมาก เพราะทางด้านต๊อดปิติ ภิรมย์ภักดีเปย์ภรรยาหนักมาก ล่าสุดทางด้านนุ่นวรนุชควงสามีต๊อดปิติทายาทสิงห์ร่วมงานแต่งก้อง กรุณซอโสธิกุลและปรางอภินราศรีกาญจนาซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยได้เห็นภาพนุ่นวรนุชและต๊อดปิติออกงานคู่กันสักเท่าไหร่พอมีภาพคู่กันออกงานเช่นนี้ต้องบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยทีเดียว